ผม CHUTINUN JARUPAKORN ครับ เป็นหัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมโครงการนะครับ ก็ได้มีโอกาสมาเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ก็รู้สึก ได้รับความรู้นะครับ เพิ่มเติมในส่วนที่ที่ยังไม่ทราบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในการสื่อสารภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็อาจารย์สอนดีมากนะครับ มีความสนุกนะครับ ได้รับความรู้เยอะนะครับอาอาจารย์ สร้างบรรยากาศในการเรียนให้รู้สึกว่าอยากเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นนะครับ สอนเข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างได้ดีพูดเข้าใจง่ายครับ ก็ถ้าเกิดมีโอกาส ถ้าเกิดจะได้เรียนเพิ่มเติมหรือมีคอร์สอื่นๆก็ อยากจะเข้ามาร่วมอีกครับผม